ผมเป็นตัว Thunderstruck นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะ โอเค แพ็คสุดท้ายผมนะแต้ม 02นะท่านผู้ชมนะลุ้น100 207 พร้อมแล้วจัดเลยฮะ ไม่รู้ว่ามันขายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดูฮะ มาสุดท้ายแล้ว และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้จะมาจัดแน่นอนในส่วนของการต่อเวลาพิเศษแล้วก็เปิดแพ็คกับท่านผู้ชมรวมถึงเก็บตกกิจกรรมต่างๆ ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงไปนะท่านผู้ชมนะ ก่อนไปเริ่มกันแน่นอนครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะโอเค วันนี้วันที่ 23 นะ ช่วงนี้ก็กดไปเลยในส่วนของการรับรางวัลนะ วันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของเป็น base card แล้วกันนะ ส่วนกิจกรรมถัดไปเดือนถัดไปเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นอัปเดตมาเพิ่มเติมในส่วนของเดือนเมษายนนะพวก April Fool Day อะไรแบบนี้ยังไม่ได้เข้ามานะผู้ชมรวมถึงพวกกิจกรรมในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ Road to ยูฟ่าเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเลยนะ ถ้ามีแน่นอนผมจะมา spoil นะฮะโอเคนะผมนะเปิดมาที่ในส่วนของการรับรางวัลของขวัญประจำวันเช่นเคยนะผมนะวันนี้วันที่ 23 ก็กดรับรางวัลเข้าไปเลยได้เลยในส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมนะโอเค ผมกดรับไปแล้วก็จะขึ้นในส่วนของด้านขวามือนะฮะกดรับทั้งหมดไปเลยนะฮะ FC Mobile Store ก็อย่าลืมไปรับกันได้ทุกวันนะท่านผู้ชมนะโอเค ก็ได้ทั้งหมดอัญมณี 250 เป็นเพชรแดงนั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดกันในส่วนของแต้มลีกกันก่อนเลยนะ แต้มลีกเนี่ยตรงนี้เนี่ยใครยังไม่ได้เข้าลีกผมเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาได้กับ GSC ขีดแล้วก็ TH นั่นเองนะท่านผู้ชมหรือว่าใครจะ add ผมมา GSC X Gapscan ก็จัดมาได้นะเพื่อรับของรางวัลต่างๆนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มีเวลาเล่นเพราะว่าลีกผมเนี่ยก็ไม่ได้มีคนด้วยนะ เมื่อพอเชิญไปก็ไม่มีใครเข้ามานะ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมนะใครที่ต้องการเข้าลีกก็เข้าฟรีอยู่แล้วผมนะ GSCDH ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมเข้ามากันเยอะๆนะท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปว่าในส่วนของกิจกรรมโค้ดนีออนนั้นก่อนเลยสำหรับวันนี้นะฮะโค้ดนีออนเนี่ยผมไม่ได้พูดไปในส่วนของรางวัลนะฮะรางวัลตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่อีกประมาณ 12 วันนะก็จะหมดเขตแล้วนะเปิดเผยรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นลิสเจมนะผมนะมีชาบีซิมอนแล้วก็กัปโปนะอันนี้คือผมเล่นครบหมดแล้วแหละแต่ว่ารางวัลที่2เนี่ยเปิดเผยมาก็ 3 ตัวจะมีเป็นปีเตอร์เคาโซคราเตสแล้วก็ทางด้านของมาเชลโน่นะส่วนตัวที่ผมเลือกเนี่ยแน่นอนผมต้องเลือกโซคราเตสแล้วน่าจะดีที่สุดนะหลายๆคนเนี่ยก็คงเลือกโซเตสแหละเพราะโซเตสเนี่ย OVR 104ครับผมนะค่อนข้างดีฮะ ตรงนี้เนี่ยมันก็ให้เราเลือกเหมือนกันว่าเราจะเล่นสายไหนนะถ้าเกิดคุณเลือกไปที่สีชมพูเนี่ยเซลล์ประสาทเขาบวกการยิงแล้วการเลี้ยงบอลนะเป็นเลือกเป็นกระดูกเนี่ยก็การฝึกแล้วก็การตั้งรับแล้วก็กล้ามเนื้อก็จะได้ในเรื่องของความเร็วฝีเท้าแล้วก็สภาพร่างกายนะแน่นอนนะผมพอผมเลือกกล้ามเนื้อมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้เป็นโซเต104เป็นร่างที่มีความเร็วครับผมนะฝีเท้าเนี่ยก็จะบวกมาเป็น109การยิง104เลี้ยงส่งบอล111เลี้ยงบอล107ตั้งรับ83สภาพร่างกาย97ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะตรงนี้เนี่ยได้ในส่วนของการส่งบอลแล้วก็ตัวทำเกมได้ด้วยนะมียิงกงยิงไกลนะมียิงไซก้อยพลังงาน5ดาวเต็มถ้า skill 4ดาวก็อย่าลืมไปเลือกกันได้บางคนจะเลือกมัชเชหรือว่าจะเลือกปีเตอร์เขาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจกันดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปเรามาว่าในส่วนของต่อเวลาพิเศษกันหน่อยดีกว่านะก่อนที่จะจากกันไปนะในส่วนของต่อเวลาพิเศษเนี่ยในส่วนของ FC MTV เนี่ยก็มาดูในส่วนของพวก เป็นคลิปวิดีโอนะครับผมนะในส่วนของลาลิก้านะมันก็จะรับเพชรแดงด้วยนะตรงนี้นะเห็นปะก็อย่าลืมมาดูกันได้นะอย่างคู่ระหว่างบาร์ซ่าชนะแอตมาดริดเนี่ยก็อย่าลืมมาดูนะบางอันที่มันมีขึ้นเป็นรูปเพชรแดงเราก็จะได้รับเพชรด้วยนะในส่วนตัวนี้นะมีแนะนำแล้วก็ในส่วนของ FC Live ก็ดูได้เหมือนกันนะอัปเดตต่างๆนะกิจกรรมนะเห็นนะพวก Windows Wonder เราสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลยนะในส่วนของอีเวนต์ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ประจำวันนะฮะพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอในส่วนของตรงนี้นะจะหมดอายุในอีกวันที่29 เดือน 4 นะท่านผู้ชมนะก็เป็นเปิด 10,000 แต้มผมนะลุ้น 99 103 แล้วก็ 104 107 แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นโค้ดฟรีครับผมประจำวันก็กดรับได้เลยนะไอ้ตรงเปิดเพชรแดงลุ้นมัชเชไม่มีนะตรงนี้นะที่ผมมองว่าคุ้มเนี่ยก็น่าจะเป็นตรงนี้ปะลุ้นทั้งหมด OVR 102ถึง107 แบบซื้อขายไม่ได้แล้วก็ 94ถึง101 นะใช้ 4,000 แต้มครับผมนะ4 32 ก็ 12,000 พอดีในส่วนของตรงนี้นะจะหมดอายุก็วันที่ 29 เหมือนกันนะอีกไม่กี่วันแล้วนะอำลากันหน่อยนะท่านผู้ชมนะพร้อมแล้วเดี๋ยวขอลองเรทแพ็คแรกเลยฮะตรงนี้มาฮะกดใช่ไปเลยครับผม ดูว่าเรทครั้งแรกจะดีหรือเปล่ามาฮะ4ตัวเหมือนเดิมนะ95 95 101ได้บุริสิทธิ์ว่ะ บุริสิทธิ์ ก็คงต้องบุริสิทธิ์ปะ ตัว100ครับผมนะเป็น RW นะเป็นตัว TY ฮะแต่ผมรู้แล้วว่าราคาไม่น่าแพงฮะบอกเลย ครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะลองเรทไปครับผมนะ เอาเลย โอเคต่อไปนะผมนะครั้งที่2นะผมนะ 4,000 แต้ม 02ฮะพร้อมแล้ว จัดมาเลยฮะตรงนี้นะ102 107แบบซื้อขายไม่ได้โค้ดอีออนผมไม่เห็นมันออกจัดออกลั่นๆสักอันเลยวะ มาฮะรอบที่2ท่านผู้ชมนะ1 2 3 4เปิดมาปั๊บ ไม่มี102 107สักตัวเลยครับผมนะ อย่างมากก็แค่100ฮะเรทก็ประมาณนี้แหละผมว่า เป็นแวนเนอร์100ผมเป็นตัว Thunderstruck นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะโอเคแพ็คสุดท้ายผมนะแต้ม02นะท่านผู้ชมนะรุ่น102 107พร้อมแล้วจัดเลยฮะ ไม่รู้ว่ามันขายได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูฮะ มาสุดท้ายแล้ว โอ้โหได้แต้ม02มาอันเดียว ไม่คุ้มนะคุณบอกเลยเกลือฮะรอบนี้นะถือว่าเกลือไปฮะ โอ้โห โอเคแล้วก็ตรงนี้ครับผมนะ99ถึง103แล้วก็104 107 10,000 แต้มพร้อมแล้วเดี๋ยวลองเรทกันไปเลยฮะ โอ้โห ดูครับผมนะ ลั่นหรือเปล่าอันนี้1 2 3 4เฮีย 10,000 แต้มโคตรเกลือ โอ้โหเป็นตัวลาลิก้าครับผมนะเกลือจัดว่ะ ผมเอาไปเปิด 3,000 เพชรยังดีกว่าเลยนะในความรู้สึกผมอะ โอเคเดี๋ยวลองกดรับไปหน่อยนะว่าจะเป็นยังไง ดูครับ ถือว่าได้อยู่แหละผมว่าสเปนท่านผู้ชม ST ฮะ ลาปามาสเหรอวะ โอ้โห101โคตรเกลือ เกลือจะจัด โอเคก็ถือว่านี่แหละที่ผมทำกำไรมานะก็น่าจะขายได้อยู่นะก็ ซันโดก็16ล้านนะผมนะปูน17ล้านแล้วก็แวนเนอร์อีก16ล้านก็รวมๆก็ประมาณ40เกือบ50ล้านเองนะในส่วนตรงนี้นะ โอเคถือว่า ได้กำไรอยู่นะ40-50ล้านนะโอเคแล้วก็ฝากรวมถึงกิจกรรมฮีโร่กันด้วยนะตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะท่านผู้ชมนะผมว่าตัวที่หน้าแรกน่าจับตามองผมว่าก็จะเป็นมาริกแฮมชิกแหละในส่วนของแต้มฮีโร่ทีม B นะท่านผู้ชมในส่วนของการเล่นเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะฮะกดมาที่สถาบันฮีโร่กดแสดงไปเลยฮะ เนี่ยมันก็จะให้เรากด ฝึกกิจกรรมประจำวันรับฟรีนะ เพื่อเอาแต้มเนี่ยไปเดินนะตรงนี้ฮะ เห็นไหมได้แต้มฮีโร่มาฟรีตอนนี้ผมได้มา80ละ กดมาที่บททดสอบฮะเห็นไหมก็ให้เราเดินตรงเดินแต้มมาปกติเลยนะ นี่ฮะ เดินมาได้ปกติเลย ผมก็จะเดินแบบนี้นะผมจะเดินแบบสายกลางคือบางคนต่อให้เดินสายล่างสุดเพื่อให้มันรับตรงนั้นให้มันเร็วเนี่ยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเดินให้หมดอยู่ดีนะเพื่อทำกิจกรรมฝั่งขวานะฮะ เห็นไหม ประมาณนี้แล้วกันนะเงื่อนไขต่างๆมันก็จะบอกอยู่นะพอเราเดินกิจกรรมครบมันก็จะได้ในส่วนของการรับ รางวัลตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของกิจกรรมฮีโร่นะ น่าจะไม่งงกันนะผมนะถ้ามีรายละเอียดเจาะลึกเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงนะโอเคก่อนจากกันไปครับผมนะแถมอีกก็คือในส่วนของแต้ม 3,000 เพชรแดงครับผมนะลุ้น100 107แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะพร้อมแล้วจัดเลยฮะลุ้นเอสเซียนตูรามครับผมนะปีเดอร์เช็คฮะ มา ปัดขวา FC Mobile เลยครับโลลองบองลั่นๆหน่อยสักทีหนึ่งนี่ มาครับผมนะ อิตาลีว่ะ ST ฮะท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอ้โห เตเตกี102 ST ฮะ64 ล้านขายไม่ได้ผมนะแต่แลกได้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ